The Spook Sacrifice ตอนถล่มปราสาทมาร บทที่ 6 คำทำนายอันน่าขนลุก มื้อค่ำเย็นนั้นมีเพียงผม แม่และเจมส์ดูเหมือนว่าหนูแมรี่จะปวดท้อง แจ็คกับแอลลี่จึงพาเธอเข้านอนเร็ว แต่ผมสงสัยว่าเป็นเพราะพี่ชายผมไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ฟาร์มเรามากกว่า จึงพยายามอยู่ห่างๆ แม่อารมณ์ดีและชวนคุยตลอดเวลา แต่คนที่คุยตอบกับแม่จริงๆมีเพียงเจมส์เท่านั้น และในที่สุดเขาก็ขึ้นนอน ปล่อยให้ผมอยู่กับแม่ตามลำพัง มีปัญหาอะไรเหรอลูก แม่ถาม ผมสับสนครับแม่ สับสนเหรอ ครับ เรื่องที่พาแม่มดไปด้วย เราจำเป็นต้องพึ่งพวกเขาจริงๆเหรอ เห็นชัดเลยว่าพวกเขาทำให้แจ็คกับแอลลี่ไม่พอใจ และถ้าไม่มีพวกเขา หมอผีอาจจะยอมเดินทางไปกรีกกับเราก็ได้ แม่เสียใจ แต่เราจำเป็นต้องพึ่งพวกเขาจริงๆ เหตุผลคือพวกเขาเป็นนักสู้ชั้นเยี่ยม โดยเฉพาะกรีมันคิน เราจำเป็นต้องใช้กองกำลังทั้งหมดที่รวบรวมได้ เพื่อใช้ในสงครามที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ ปราสาทมารเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัวมาก และแม่รู้ว่าแม่มดเพนเดลเป็นคนประเภทเดียวที่กล้าเข้าไปข้างในนั้น พวกเขามีบทบาทที่ต้องแสดงกันทุกคน แล้วเรื่องพรจากมนต์มืดกับมีดของขวัญจากกรีมันคินล่ะครับ นางบอกผมว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ การอาศัยอำนาจมืดอย่างนั้นมันจะถูกต้องเหรอครับ แม่ส่งผมไปเป็นศิษย์คุณเกโกรี่ แต่ตอนนี้แม่กลับทำให้ผมทำผิดจากทุกเรื่องที่เขาสอน ผมมองเห็นความเศร้าในแววตาแม่ มีเพียงลูกเท่านั้นที่จะตัดสินใจได้ว่าควรจะใช้ของขวัญสองชิ้นนั้นหรือเปล่า แม่เองก็ต้องทำในสิ่งที่แม่ไม่ชอบเหมือนกัน แต่แม่ต้องทำเรื่องพวกนี้เพื่อให้ได้ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ถึงจุดหนึ่งเจ้าก็ต้องทำแบบเดียวกัน แม่จะพูดเท่านี้แหละ ลูกคาดมีดอยู่หรือเปล่า เปล่าครับแม่ มันอยู่ในกระเป๋า ถ้างั้นก็คาดซะลูก เพื่อแม่ เจ้าจะทำได้ไหม ครับแม่ ถ้ามันเป็นสิ่งที่แม่ต้องการ ผมก็จะทำ แม่ใช้มือโอบใบหน้าของผมไว้ แล้วมองอย่างแน่วแน่ตั้งใจ ให้ผมเข้าใจความจริงที่แม่กำลังจะพูด ถ้าเราพลาด มณฑลนี้จะพบกับหายนะอย่างหนัก จากนั้นโลกข้างนอกก็จะได้รับผลกรรมต่อไป ออดินจะเป็นอิสระพร้อมกับมีพลังซาตานคอยหนุนหลัง เราจำเป็นต้องใช้ทุกทรัพยากรที่หาได้ เพื่อหยุดปีศาจร้ายตนนี้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมากังขาเรื่องที่มาของความช่วยเหลือ เราต้องคว้ามันไว้ด้วยสองมือของเราเอง เพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้แต่หวังว่าจะสามารถโน้มน้าวให้อาจารย์เจ้าคิดแบบเดียวกันได้ ฟังนะลูก เราจำเป็นต้องไปกรีก และพาพวกแม่มดเพนเดลไปด้วย เราไม่มีทางเลือก ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็คาดสายหนังไว้ใต้เสื้อเชิ้ตตามที่แม่ขอ โดยปล่อยให้ปลอกมีดอยู่ตรงต้นคอพอดี ผมจะปฏิเสธแม่ได้อย่างไรกัน แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังก้าวเข้าสู่ด้านมืดของชีวิตมากกว่าที่เคยประสบมาตอนเป็นหมอผีฝึกหัดกับจอห์นเกกอรี่ วันต่อมาก่อนพระอาทิตย์ตก 2-3 ชั่วโมง ผมตรงไปยังทุ่งด้านใต้เพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับอลิส เธอกำลังยืนก้งโค้งอยู่ข้างกองไฟ ใกล้พุ่มไม้หนามที่เป็นรั้วทุ่งหญ้าห่างจากคนอื่นพอสมควร ดูเหมือนว่าเธอกำลังแยกตัวออกมาเพื่อให้ห่างจากแม่มดคนอื่น นั่นทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น ผมไม่อยากให้เธอตกอยู่ใต้อำนาจของพวกนั้น มีกระต่ายอยู่บนเหล็กเสียบ น้ำจากเนื้อกระต่ายหยดฟู่ลงบนเปลวไฟ หิวไหมทอม หิวมากเลยอลิส กลิ่นหอมน่ากินจัง เรากินเนื้อกระต่ายกันอย่างเงียบๆ มีเพียงส่งยิ้มให้กันเท่านั้น พอกินเสร็จผมก็ขอบคุณอลิสและชมเธอเรื่องอาหาร เธอไม่พูดอะไรอยู่ชั่วครู่จนผมเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้นทุกที เมื่อก่อนเรามีเรื่องให้พูดกันมากมาย แต่เมื่อวานเราแลกเปลี่ยนข่าวสารกันไปหมดแล้ว ตอนนี้จึงดูเหมือนหมดเรื่องให้พูดคุย มีช่องว่างอันน่าอึดอัดกั้นระหว่างเราไว้ เป็นใบ้เหรออลิสเอ่ยขึ้นในที่สุด ถ้าฉันเป็น เธอก็คงเป็นเหมือนกัน ผมตอบกลับ เธอยิ้มให้ผมอย่างเศร้าๆ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมทอม ผมยักไหล่ สิ่งที่เธอพูดเป็นความจริงอย่างที่สุด มันจะเหมือนเดิมได้อย่างไรกัน มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากเหลือเกินอลิส ทุกสิ่งทุกอย่างเลยดูเหมือนจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปงั้นเหรอ ฉันไม่ได้เป็นลูกศิษย์คุณเกกอรี่แล้ว แม่เป็นพันธมิตรกับแม่มดบางกลุ่มจากเพนเดล ส่วนเธอที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของฉันบนโลกนี้ ก็กลายเป็นลูกของศัตรูฉันอีก หยุด เธอกล่าว อย่าพูดอย่างนั้น ฉันขอโทษ ฟังนะ ถ้าเราไปกรีกแล้วชนะ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเรื่องดี ฉันจะพิสูจน์ให้เธอกับคุณเกกอรี่เห็น ว่าฉันไม่เหมือนพ่อฉัน และบางที ตอนคุณเกกอรี่เข้าใจในท้ายที่สุด ว่าแม่เธอสร้างพันธมิตรขึ้นมาก็เพื่อประโยชน์ของมณฑล เขาอาจจะรับเธอกลับไปเป็นศิษย์ เธอก็จะสามารถเรียนต่อกับเขาได้ ฉันหวังว่าจะเป็นแบบนั้น ผมกล่าว แต่ฉันรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจเลย มีเรื่องต้องให้ฉันทำใจอยู่เยอะทีเดียว มันเป็นเรื่องแย่กับเราทั้งคู่นั่นแหละทอม แต่เราจะผ่านพ้นมันไปได้ไม่ใช่เหรอ เมื่อก่อนเรายังผ่านมาได้เลย ใช่ เราจะผ่านมันไปได้ ผมบอกเธออย่างนุ่มนวล เราจากกันด้วยดี แต่มันดูแปลกๆที่ทิ้งอลิสไว้ในทุ่งกับพวกแม่มด มันเหมือนกับว่าเราอยู่กันคนละโลก ผมรู้สึกอยากเดินเล่น จึงเดินเลียบฟาร์มไปทางด้านเหนือ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า พอผมไปถึงตีนเนินเพชฌฆาตก็เห็นคนสามคนกำลังรออยู่ในเงามืดห่างออกไปจากรั้ว เมื่อเข้าใกล้ ผมก็จำได้ พวกเขาคือแมปและน้องสาวสามแม่มดจากตระกูลโมฮิล แมปยืนพิงต้นไม้มองมาที่ผม ผมจำได้ว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงที่น่ารักแต่แมปที่กำลังประจันหน้าผมอยู่ตอนนี้กลับดูเปล่งปลั่งอย่างเหลือเชื่อด้วยรอยยิ้มทรงเสน่ห์ตาสีมรกตเป็นประกายและผมสีทอง ผมนึกขึ้นได้ทันเวลาว่า มีมนต์ดำอยู่สองอย่างคือเสน่ห์กับความลุ่มหลง มนต์แรกทำให้แม่มดดูสวยงามกว่าที่เป็นจริงมาก มนต์อย่างหลังจะสะกดผู้ชายเอาไว้แล้วกับลูกไก่ในกำมือ ทำให้เขาถูกควบคุมให้เชื่อทุกอย่างที่แม่มดทรงพลังพูด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าแมปกำลังใช้มนต์ทั้งสองนี้กับผม ดังนั้นผมจึงต่อต้านด้วยการสูดลมหายใจลึกเพ่งสมาธิไปยังสิ่งที่ไม่น่าดูที่สุดบนร่างเธอซึ่งก็คือชุดสีน้ำตาลเก่าๆกับเท้าเปล่าสกปรก พอผมเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ผมเธอก็เปลี่ยนเป็นสีจางๆแทนที่สีทอง รอยยิ้มเธอหายไป เบธกับเจเน็ตน้องสาวเธอกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น เธอสองคนเป็นฝาแฝดและไม่สวยเหมือนพี่สาวคนโตเลยไม่ว่าทั้งคู่จะใช้เสน่ห์กับความลุ่มหลงหรือไม่ก็ตาม พวกเธอมีจมูกโงงุ้ม ใบหน้าเล็กแคบและดวงตาที่จ้องเขม็ง เธอไม่ควรอยู่ตรงนี้แมป ผมบอกเธอพร้อมนิ้วหน้า แม่อยากให้พวกเธออยู่ที่ทุ่งทางใต้จนกว่าเราจะออกเดินทาง เธอดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยนะทอม แมปหน้าบึ้ง เราแค่มาทักทายอีกอย่างตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันแล้วไม่ใช่เหรอเธอจะไม่ขอบคุณฉันที่ช่วยชีวิตเธอไว้สักหน่อยหรือไง ผมมองเธออย่างงงๆเธอหมายความว่าอย่างไร ถ้าไม่ได้ฉันช่วยมีแนทคงฆ่าเธอไปแล้ว เธอกล่าว ฉันเห็นในนิมิตเลยบอกให้อลิสเตือนเธอเพราะรู้ว่าเธอไม่มองตอบฉันในกระจกแน่ตอนนี้ฉันหวังแค่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้อีกครั้งก็เท่านั้น จริงๆแล้วเราไม่เคยเป็นเพื่อนกัน ผมจำได้ว่าแมปโหดเหี้ยมขนาดไหน ตอนอยู่เพนเดลเธอไม่เพียงแค่ขู่หนูแมรี่แต่ยังตั้งใจจะฆ่าอลิสด้วย มันทำให้ผมเข็ดขยาดที่จะร่วมงานกับแม่มด บอกทอมไปเลยสิว่าเธอเห็นอะไรในนิมิตอีกแมป เบธกล่าวพลางลุกขึ้นยืนข้างพี่สาว ใช่ บอกเขาเลยฉันอยากเห็นสีหน้าตอนเขารู้ เจเน็ตแฟดอีกคนเสริมพร้อมกับลุกพรวดขึ้นยืนข้างแมปอีกคน ฉันไม่แน่ใจนะว่าควรพูดไหม แมปกล่าว มันจะทำให้ทอมผู้น่าสงสารไม่สบายใจนะแต่บางทีอาจจะไม่แย่ไปกว่าเมื่อก่อนก็ได้ อีกอย่างตอนนี้เขาไม่ได้สนิทกับอลิสอีกแล้วตอนนี้พวกเขาไม่ได้เป็นมิตรกันเหมือนเดิมนี่ใช่ไหม แต่ฉันเป็นเพื่อนเธอได้นะทอมฉันสนิทกับเธอได้มากกว่าใครๆทั้งหมด เธอเห็นอะไรผมแทรก แมปได้พิสูจน์แล้วว่าเธอสามารถใช้กระจกอ่านอนาคตได้จริง ผมกังวลใจ เธอเห็นอะไรเกี่ยวกับอลิสนะ ฉันเห็นอลิสดีนตาย แมปกล่าวด้วยแววตายิ้มเยาะสะใจ ลาเมียดุร้ายคาบเธอเอาไว้ในปากลากเข้าไปในถ้ำมืดแล้วสูบเลือดจนหัวใจหยุดเต้น โกหก ผมสวนกลับรู้สึกใจหายวาบและลำคอตีบตัน คำทำนายของแมปเคยเป็นจริงมาแล้ว ผมรับความคิดเรื่องที่เกิดกับอลิสแบบนี้ไม่ได้จริงๆ ฉันไม่จำเป็นต้องโกหกเลยทอมมันคือความจริงอีกไม่นานเดี๋ยวเธอก็รู้เองฉันเห็นมันในนิมิตเมื่อ2 อาทิตย์ก่อน ฉันใช้เลือดสดๆเลือดเด็กด้วยนะ ถ้าทำแบบนี้ฉันมักไม่พลาดหรอกมันเกิดขึ้นที่กรีกระหว่างทางไปปราสาทมารบอกอลิสก็ได้นะถ้าเธอต้องการแต่มันไม่เป็นอะไรไปได้หรอก เธอจะไม่ได้ไปไกลกับเรา ผมพูดอย่างโกรธจัด ฉันจะไปคุยกับแม่เรื่องเธอฉันไม่อยากให้เธออยู่ใกล้ฉันกับอลิส เธอจะบอกแม่เธอยังไงก็ได้ แต่เขาไม่ห้ามฉันไปหรอกแม่เธอต้องการฉันการอ่านนิมิตของเขาเสื่อมลงแต่ของฉันยังแจ่มชัดเขาจำเป็นต้องใช้ฉันเพื่อดูว่าพวกมีแนททำอะไร เธอกำจัดฉันไม่ได้ง่ายๆขนาดนั้นหรอก ผมหันหลังให้แมปและน้องสาว แล้วเดินกลับไปฟาร์มโดยไม่พูดอะไรต่อเลยแม้แต่คำเดียว ความโกรธกำลังคุกรุ่นอยู่ในหัวผม เธอตะโกนไล่หลังผม เสียงเธอแหลมและขุ่นเคืองมาก มันจะเป็นฝันร้ายตอนหน้าร้อนของเธอทอมวาดยังมีเรื่องแย่ๆมากกำลังตามมาเธอจะทุกข์ชนิดที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยในชีวิต